สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่เกาะเจจูประเทศเกาหลีใต้นะคะ และจุดที่เราอยู่บนนี้นี่คือภูเขาไฟที่ชื่อว่าฮันลาซาน เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ค่ะ จริงๆ ความสูงของเขาคือ 1,950 เมตร แต่จุดที่เราอยู่เนี่ยนะคะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตรนะคะ เพราะว่าขึ้นสูงกว่านี้เราคงต้องเดินเท้ากันขึ้นไปเนาะ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่นะคะหลายคนเขาแวะมาถ่ายรูปหิมะกัน เพราะว่าเป็นจุดที่ถือว่าสวยอีกหนึ่งที่บนภูเขาฮันลาซานนะคะ แล้ววันนี้จังหวะดีมากเลย เพราะว่าหิมะกำลังโปรยปลายลงมานะคะ ใครอยากมาเที่ยวเกาะเจจู มาดูหิมะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สวยมากแล้วก็น่ามาที่สุดพลาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เกาะเจจูค่ะนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครจะไปต่างประเทศเขาก็นึกถึง เพราะว่าเป็นหนึ่งที่ค่ะที่ปลอดจากไวรัสนะคะ ปลอดจากเชื้อโรคต่างๆนานา ตอนเข้าที่เกาะเจจูนี้มามีการตรวจคัดกรองเป็นอย่างดีเลยนะคะ และเข้ามาที่นี่อากาศสะอาด แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะคะ ใครจะเข้ามาไม่ต้องกลัวในเรื่องของไวรัสนะคะ มาที่นี่ปลอดภัยจริง ๆ ค่ะ